ลากแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นได้แล้ว ทางเดินไม่ปลอดภัย สิ่งที่เว้ากันไว้มันเป็นไปบ่ได้ ชีวิตมีความปลอดภัย ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ สาม สอง หนึ่ง ไป นะครับ อันตรายมาก รถติดหล่มครับ แป๊บเดียว ไม่ผ่าน มีแต่ความอันตราย ช่วงนี้ฝนมาแต่ต้นปี ดินอุ้มน้ำ ซึมน้ำไม่เยอะ ดินตมดินเหนียวนี่ แช่น้ำไว้ก็มีความเป็นหล่มสูง ทำให้รถติดนะครับ โอ้ย ขนาดคนเดินยังหล่มขนาดนี้นะ รถไถนี่ไม่ได้หรอก มาดูนะครับ วันนี้ความจริงไม่ได้ว่างนะครับ แต่ทำตัวให้ว่าง ผ่านไป แต่อย่ามาอีกนะครับ รอบหน้าอาจติดทั้งสองคัน อันนี้ความอันตรายมากเลย ดินเป็นดินเหลือง ดินเหลือง แล้วโดนน้ำแล้วกลายเป็นดินเหนียว แล้วรถติดหล่มได้ง่ายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับ คลิปที่ 2 สวัสดีครับ